งานนี้มีงีคนสะดุ้งแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายหนึ่ง ออกมายกย่องซูฮกลูกยิงมาเซลซาบิเซอร์ที่ไขว้ยิงสุดเหนือชั้น แต่พาดพิงเชิงแซวไปยังอีกหนึ่งแข้งอย่างวาลเวกฮอต บอกในงานนี้มีคนสะดุ้งแฟนบอลรายหนึ่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทีมเอริกเทนฮากออกมายกย่องซูฮกลูกยิงมาเซลซาบิเซอร์ที่ไขว้ยิงสุดเหนือชั้นแต่พาดพิงเชิงแซวไปยังอีกหนึ่งแข้งอย่างวาลเวกฮอตดาวยิงร่างโย่งของทีมทั้งนี้จังหวะดังกล่าวมาเซลซาบิเซอร์ไขว้ยิงเข้าประตูไปอย่างสวยสดงดงามในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นประตูสำคัญให้ทีมพลิกขึ้นนำเป็น สองต่อหนึ่ง ก่อนที่จะจบเกมด้วยชัยชนะ สามต่อหนึ่ง ทำให้กรุยทางผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ พร้อมกับยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์รายการนี้ ซึ่งหลังจบเกมดังกล่าวมีแฟนบอลรายหนึ่งของยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ออกมาแสดงความชื่นชมลูกยิงของมาเซลซาบิเซอร์ว่าทำได้อย่างสมบูรณ์แบบพร้อมคอมเมนต์เชิงหยิกแกมหยอกไปยังวาลเวกฮอตกองหน้าตัวเป้าของทีมว่า ถ้าทำแบบนี้เดินได้ก็คงจะดีมากดีมากทำให้มีแฟนบอลของทีมออกมามาแก้ต่างว่าเราหนาอย่างน้อยเขาก็ช่วยทีมได้มากในอีกรูปแบบหนึ่ง